สวัสดีครับ ก็มาพบกับเฮียอีกเช่นเคยครับเออใครรักและก็อยาก สนใจในเกมบาคาร่าครับสามารถติดตามกันได้เลยครับผ่านช่องทางเฮียบอยบาคาร่ากันครับเออ มาครับเฮียบอยก็จะพามาเล่นในค่ายเท็กซี่บาคาร่ากันครับเพื่อเข้ามากำไรครับเออ ใครอยากมีกำไรครับเข้ามาทางนี้ได้เลยครับเออ อ่ามาครับ วันนี้มาดูกันก่อนนะครับเออ อ่า player ป๊อกแปดไปแล้วครับ อ่า มาฮะวันนี้เฮียมีทุน สามพันหกร้อย บาทครับเออใครต้องการมีกำไรครับเออ ใครอยากมีตังค์ใช้ครับเข้ามาได้เลยครับเออ มาดูกันครับว่าเฮียใช้สูตรตัวนี้ครับเล่นวันนี้จะบวกกันกี่ไม้ครับเออวันนี้เฮียขอเล่นห้าไม้พอครับ มาดูครับห้าไม้ของเฮียครับอ่าจะบวกกันกี่ไม้ครับอ่ามาครับไม้แรกใส่ไปครับ อ่า player ครับ เออใครอยากได้สูตรตัวนี้ครับ add มาเลยครับ แอดบอยห้าห้ามาครับตามด้านล่างนะเฮียจะแจกให้ฟรีเลยครับเออโปรโมชั่นพิเศษตัวนี้เฮียจะแจกสูตรตัวนี้ให้ฟรีครับเพื่อประจำกำไรกันครับเออใครอยากได้ add มาครับ อ่า ใครอยากได้สูตรตัวนี้ add มาครับ ว่าสูตรนี้สามารถทำกำไรได้จริงนะครับใช้ได้ทั้ง เอ เอ และก็แท็กซี่นะครับอ่ะมาได้ก็บวกมาครับ เห็นไหมฮะ ใครอยากได้สูตรตัวนี้ไปใช้นะครับเออ ไปทำกำไรครับแอดมาฮะ เอาสัตว์ เข้ามาถึงก็ไปหมดเลยนะครับอ่ามาได้ก็บวกมาก็ไม่เป็นไรครับเออ บวกมามาได้ก็ไม่เป็นไรครับอ่าไปหมดก็อัพ อ่าไปหมดก็ไม่เป็นไรครับขออนุญาตเปลี่ยนห้องนะครับเออมาฮะมาจัดห้องอื่นกันโตครับเออมาครับใส่ไปครับห้องสองครับ อ่า เมื่อกี้ ก็บวกมาได้มาครับเออมามาจัดกันต่อห้องนี้ครับอ่ามาดูกันก่อนห้องนี้นะ เออ เล่นไม่ยากครับเกมบาคาร่าครับเล่นไม่ยากและก็สามารถทำกำไรได้ไม่ยากด้วยครับเออ อ่า อ่ามาครับ มาจากกันต่อห้องนี้ครับเออมาฮะ เมื่อกี้ก็บวกมาครับหนึ่งไม้ครับอ่ามาเริ่มกันใหม่ครับมาเนี้ย อ่าเพิ่มอีกนิดนึงครับอืมมาครับมานี่ก็ใส่ไปที่แดงหรือแบงเกอร์ครับเล่นตามสูตรครับไม่ว่าไม่ว่าองค์ไหนครับเออใช้ได้ทั้งหมดครับใช้ได้ทั้ง เอส เอ แล้วก็เซ็กซี่ครับ มาดูกันครับ ของมันสามแต้มครับของเรากี่แต้มครับโอ้บล็อกเก้าครับแน่นอนนะ อ่าบวกมาสองไม้ติดแล้วครับเห็นไหมครับอ่า ห้องนู้นก็บวกมาครับห้องนี้ก็บวกมาครับเออ อ่ามาครับ อ่ะมาวางกันต่อครับ วันนี้ก็ใส่ไปที่ banker หรือแดงเหมือนเดิมครับเออ อ่ะเปิดมาอีหมวย มาดูกันครับมาที่สามของเรากันครับ อ่ะป๊อกมาอีกแล้วครับ โอ้โหป๊อกมาสองไม้ติดแล้วครับโอ้โห เล่นไม่ต้องเยอะนะครับเออเฮียมาเล่นมายังไม่เยอะครับเราเล่นมาสามไม้ครับป๊อกมาสามไม้ติดแล้วครับอ่ากำไรบานแล้วครับเห็นไหมครับใครอยากได้สูตรตัวนี้ครับนำไปใช้เพื่อหากำไรครับเอสมาหาเฮียได้เลยครับเอสบอยห้าห้ามาเลยครับสูตรตัวนี้แจกให้ฟรีครับอ่าโปรโปรโมชั่นพิเศษครับเออแนวการวางเงินครับแนวคิดครับเออมาครับมาแจกกันต่อครับ อ่าใส่ไป อีกครับแดงหรือ banker ครับเล่นตามสูตรครับยังไงยังไงก็บวกแน่นอนครับ เชื่อในสูตรครับ อ่ะของมันสี่แต้มครับของเราหกแต้มก็สวยแล้วครับเออ สบายสบายครับมานี้ครับอ่ะบวกมาอีกแล้วครับเออ บวกมาสี่ไม้ติดแล้วครับอืมสูตรตัวนี้ครับดีไม่ดีครับดูกันเอาเองครับเออ บางทีก็หาว่าน้ำลายเยอะครับแต่อยากให้ดูเองครับว่าสูตรตัวนี้ดี ดีจริงไหมครับอ่า ถ้าคิดว่าดีครับใครอยากได้สูตรตัวนี้ครับแอดมาอยากได้เลยครับสูตรตัวนี้แจกให้ฟรีเลยครับรวมโปรโมชั่นพิเศษเลยครับเออ อ่ามาวางอีกสักไม้นะครับมาครับเออมาที่ห้าครับใส่ไปครับ player ครับ เล่นไม่ยากครับเออสูตรให้อะไรก็เล่นอย่างนั้นครับแต่เฮียไม่ขึ้นสูตรให้ให้ไว้ที่หน้าจอนะครับใครอยากได้ครับแอดมาฮะ เออ มีของดีครับใครอยากได้ของดีแบบนี้แอดมาหาเฮียได้เลยครับ เออป๊อกแปดไว้แล้วครับของเราครับเอออ่าก็บวกมาอีกแล้ว บวกมาห้าไม้ติดแล้วครับ เออ สูตรตัวนี้ครับเห็นไหมครับทำกำไรห้าไม้ติดแล้วนะ เออ ไม่อย่าน้ำลายเยอะนะครับว่าสูตรตัวนี้ใช้ได้ทั้ง เอช เอ และก็เซ็กซี่ครับและใช้ได้ทุกห้องครับเออ อ่ามาวางกันต่อครับอ่ามานี้ก็ใส่ไปครับ player หรือหน้าเบิร์นครับ เราบวกมาห้าไม้ติดแล้วนะครับเออ อ่ะมาไม้ที่หกครับมาดูครับไม้ที่หกจะเป็นอย่างไรกันครับ เออมาครับ อ่ะห้ามาครับขอสี่หนึ่งตัวครับขอสี่หนึ่งตัวครับอ๋อเจ็ดครับไม่เป็นไรครับ อ่ะใบที่สามครับ โอ้โห อ่าก็ไม่เป็นไรครับเสียก็ไม่เป็นไรครับเออ เอาละครับวันนี้เฮียก็มาเล่นให้ดูนะครับว่าสูตรตัวนี้แม่นจริงไหมใช้ได้ทุกห้องจริงไหมใช้ได้ทาง จี ที เอ และก็แท็กซี่นะครับวันนี้เฮียก็ได้กำไรเลยนะครับวันนี้เฮียมาเล่นหกไม้ครับบวกมาห้าไม้รวดครับเสียแค่หนึ่งไม้เองครับดีไม่ดีครับดูกันเอาเองครับเออก็อยากได้สูตรตัวนี้นะครับแอดมาหาเฮียได้เลยครับแอดบอยห้าห้ามาครับแอดบอยห้าห้าห้าสองตัวนะครับ เอาละครับวันนี้เฮียก็ได้กำไรแล้วครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้เฮียด้วยนะครับเฮียก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ